มาโยนไม้มาทางนี้มั่งเนาะทางนี้อยากถาม
แม่ค่ะ หนูขอถามเลยค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าหนูเคยนั่งกรรมฐานมาประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ จนหนูเห็นว่า หนูไม่ได้คิดไปเองนะคะ คือเห็นว่าหนูอะเคยทำให้คนที่เป็นเมียหนูทุกคนต้องตายหมด
ค่ะ ค่ะ
ในชาติที่ผ่านมาทำไมชาติเนี้ยหนูต้องพลัดพรากจากพ่อแม่และคนที่หนูรักทุกๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
หนูอยากถามว่า ถ้าคนที่มีกรรมคล้ายๆกับหนูอย่างเงี้ย จะแก้ยังไงให้หนูได้สมหวังในเรื่องความรักในด้านครอบครัว เพราะหนูต้องการที่สุดคือครอบครัวค่ะ
หนูพูดใหม่ให้เหมือนเดิมเลย
ค่ะ คือหนูอ่ะเคยนั่งกรรมฐานประมาณครึ่งปีจนหนูคิดว่าหนูเห็นแล้ว
ไม่ใช่หนูไม่ได้พูดนี้
เอาก็ว่าอยากรู้ว่าหนูทำไมถึงเกิดมาอย่างนี้
คือ ไม่ใช่เมื่อกี้หนูไม่ได้พูดแบบนี้
เอาแม่ชีฟังใหม่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟังใหม่ สรุปนะคะ คือที่หนูเกิดมาเป็นกระเทยอย่างนี้เพราะหนูเคยนั่งกรรมฐานที่วัดแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรี และหนูแต่หนูไม่รู้วิธีแก้ว่าจะให้หนูได้สมหวังในเรื่องครอบครัวได้ยังไงเพราะหนูพลัดพรากจากพ่อจากแม่และจากคนที่หนูรักทุกคนอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ที่หนูจะแก้กรรมได้ทั้งที่หนูนั่งกรรมฐานทุกอย่างในชีวิตหนูดีหมดมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องความรักในครอบครัวที่หนูไม่เคยได้จากใครเลย
หนูก็อธิษฐานถ้าหนูเคยไปแย่งของรักผักของชังของใครจำนะแย่งของรักผักของชังของใครไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยขอให้บุญจากการเจริญกรรมฐานจงส่งผลเป็นอโหสิกรรม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเดินหนูไม่มีเสน่ห์
ค่ะ
เดินแหวกทางให้คนไม่มีเสน่ห์เดินหน่อย
อะไรนะคะมาเราขอถามอีกนิดนึงด้วยว่าคือหนูอ่ะมีโอกาสที่จะได้ต่างประเทศได้ประกวดได้ทุกอย่างหมดแต่มันขาดหมดเลย
หนูเดินไม่สวยอ่ะหนูเดินหนูเดินหนูเดินไม่ธรรมดาหนูไม่ได้เดินแบบนี้ไม่ใช่หนูทิ้งมากกว่านี้หนูเดินทิ้งมากกว่านี้
เดินทิ้งสะโพก
ใช่
ค่ะ
อ่ะเดินมาจากที่เดิมเดินจนแบบอ่าเดินอ่ะ
เนี่ยเดินอย่างเงี้ยค่ะปกติค่ะ
มากกว่านี้
เอาเป็นว่าค่ะแล้ว
เดินใหม่
ปกติหนูก็เดินอย่างนี้นะคะแบบอย่างเงี้ยเดินมาปกติอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หนูเดินไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าถ้าเดินหนูไม่ใช่แบบนี้หนูทิ้งสะโพกมากกว่านี้
หนูหนูแต่ก่อนใช่ค่ะตอนนี้หนูแบบว่าเริ่มลดลดลงเพราะโดนพี่เลี้ยงด่าเขา เขาใช้ไม้ตีอะค่ะ เนี่ยค่ะหนูอยากให้คนอื่นเขาดูคือหนูอยากรู้ว่าทำยังไงจะให้หนูได้สมหวังเพราะหนูโดนเขาทำร้ายมาหมด
หนูหนูทำร้ายคนที่มาอยู่ในชีวิตหนูทั้งหมดเลย หนูจะหลับนอนกับใครนะหนูตีเขาหมดเลยอ่ะ ในอดีต
ใช่ใช่เพราะหนูเห็นเองว่า ทำให้เขาต้องผูกคอตายหนูตบเขาผลักเขาลงน้ำฆ่าทั้งแม่เขา
ไม้ ไม้ขัดหม้อสามนิ้ว มีผู้หญิงที่พร้อมจะนอนกับหนูแต่หนูไม่เห็นความเจ็บปวด
ใช่
หนูเอาไม้ขัดหม้อตีตรงนี้ แล้วก็หนูตีเขาอ่ะแต่ละคนอ่ะผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตหนูเนี่ย
จนเขาตาย
ไม่ใช่ห้าคนสิบคน
ในชาติที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ห้าคนสิบคน
จนหนูต้องมาเป็นอย่างนี้
ใช่จนหนูหนูต้องมาเป็นแบบนี้แต่นี้ถ้าเกิดหนูจะหลับนอนกับใครที่หนูรักอ่ะ
หนู
หนูต้องยอมให้เขาทำหนูบ้าง
ให้เขาตีหนูเนี่ยมันไม่ซาดิสไปหน่อยเหรอคะ คือทุกวันนี้หนูก็เจอคนคนนึงแต่ว่าเขากำลังจะไปแล้วอะแล้วหนูที่เห็นนะเขาคือเมียหลวงหนูที่สุดท้ายเขา ผูกคอตายแล้วหนูเคยทั้งผูกคอตายกินยาตายมานับไม่ถ้วนแต่ไม่เคยตายอะค่ะ
หนูไม่ต้องตายหรอก
หนูเลิกตายแล้วค่ะหนู เสียค่าโรงพยาบาลเยอะ ค่ะ มาขอถามวิธีแก้หน่อยค่ะเพราะว่าหนูมาทำกรรมฐานเนี่ยทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องเดียว
อ่ะให้หนูอธิษฐานไงถ้าติด
ค่ะแล้วเรื่องเดินเกี่ยวอะไรด้วยอะคะ
เรื่องเดินที่ที่ที่แม่ให้หนูเดินเพราะว่าหนูการเดินที่ที่ช่วงขาหนูตรงเนี้ย
อ๋อ ใช่
มันมีปัญหา
ค่ะ
ที่ถูกที่ตีเขาไว้มันมีปัญหา
ค่ะค่ะแล้วคือจะแก้คือให้อธิษฐานขออโหสิกรรม
ใช่ด้วยการเจริญกรรมฐานในครั้งนี้ถ้าข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนผู้ใดไว้
ค่ะ
ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ขอให้บุญจากการนั่งกรรมฐานในครั้งนี้ส่งผลเป็นอโหสิกรรม
เรื่องอื่นไม่มีแล้วใช่ไหมคะสำหรับตัว
โอ้โหเราจะมีคนมารักหนูทนุถนอมหนูแล้วหนูก็รักเขา โอ้ยโรแมนติก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ